คุณเคยคิดว่าการอัปเดต BIOS ของกราฟิกการ์ดสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 25%หรือไม่ สำหรับผู้ใช้รายหนึ่งบน Reddit ที่ชื่อ u/noVa_realiZe การทดลองเปลี่ยน BIOS ของ Radeon RX 9070 XT ลงบนการ์ด PowerColor RX 9070 Reaper กลับทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ โดยใช้เครื่องมือ Open Source จาก Overclock.net ที่พัฒนาโดย Benik3 เขาพบว่าประสิทธิภาพในงานทดสอบแบบ Synthetic เพิ่มขึ้น 25%และในการเล่นเกมเพิ่มขึ้น 8-12%ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความประทับใจอย่างมาก แต่ที่นี่ก็มีข้อพิพาทที่ต้องระวังเช่น การรับประกันอาจสิ้นสุด และการอาจพังได้หากกระบวนการแฟลชผิดพลาดแม้ว่าจะมีการเพิ่มพลังงานไปยัง GPU มากขึ้น แต่การใช้ไฟและร้อนจัดมากกว่าเดิม ก็ทำให้ผู้ใช้ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงอย่างรอบคอบตามที่ u/noVa_realiZe กล่าวว่า ผมรู้สึกเหมือนได้การ์ดใหม่ฟรี ในอดีตมีการทดลองแฟลช BIOS ของ ASUS Prime RX 9070 XT ลงบนรุ่นธรรมดา ทำให้กำลังไฟเพิ่มจาก 220W เป็น 317W และความเร็วเพิ่มถึง 3.1 GHz ซึ่งก็ทำให้ประสิทธิภาพใน benchmark เพิ่มขึ้น 15-20%แม้จะแซงหน้ารุ่น XT ได้ในบางกรณีแต่ก็ไม่ควรมองข้ามความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นหากระบบระบายความร้อนหรือจ่ายไฟไม่เพียงพอ การมอด BIOS นี้แสดงให้เห็นว่า Radeon RX 9070 มีศักยภาพซ่อนอยู่แต่ต้องแลกกับการใช้ไฟมากขึ้นความร้อนสูง และความเสี่ยงต่อความไม่เสถียรหรือความเสียหายผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าควรพิจารณาความเสี่ยงให้รอบคอบก่อนทำสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามขั้นตอนการแฟลชได้ที่โพสต์บน overclock.net แต่ต้องระวังความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น คุณคิดว่าความเสี่ยงนี้คุ้มค่าหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องทางด้านล่าง